การปรับตัวเพิ่มขึ้นของหุ้นการบินไทยนะครับตลอด 3 วันที่ผ่านมาหลังจากเข้ามาซื้อขายในตลาดหลักทรัพย์ในรอบ 4 ปีกว่า ทำให้เกิดความคึกคักนะครับแล้วก็บริษัทที่เคยเป็นอดีตเจ้าหนี้ของการบินไทยและปัจจุบันนี้เป็นผู้ถือหุ้นนะครับหลังจากที่มีการเพิ่มทุนและแปลงหนี้เป็นทุนแล้วมีมูลค่าหุ้นของการบินไทยที่ถืออยู่นะครับเพิ่มขึ้นทุกบริษัทเลยก็ทำให้ได้ประโยชน์ไปด้วยนะครับแล้วก็ราคาหุ้นนั้นก็ปรับตามหุ้นของการบินไทยไปด้วยเพราะว่าถือว่าเป็นสตอรี่ที่หนุนกันนะครับ อย่างบริษัทธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชนซึ่งถือหุ้นการบินไทยอยู่ถึง 2,400 ล้านหุ้นนะครับตอนนี้นั้นถ้ามูลค่าเฉพาะหุ้นที่ถืออยู่นั้นก็แตะไปกว่า 30,000 ล้านบาทแล้วนะครับส่วนอีกบริษัทหนึ่งก็คือธนาคารกรุงไทยจำกัดมหาชนซึ่งก็ถือหุ้นการบินไทยอยู่ถึง 1,100 ล้านหุ้นนะครับตอนนี้นั้นมูลค่าตลาดนั้นก็ไปอยู่ที่ 17,000 ล้านนะครับเฉพาะหุ้นที่ถือของการบินไทยอยู่อันนี้ก็ถือว่าเป็นอานิสงส์นะครับที่การบินไทยนั้นกลับเข้ามาแล้วราคาหุ้นนั้นปรับเพิ่มขึ้น ส่วนคนที่ได้ประโยชน์มากที่สุดนะครับก็คือกระทรวงการคลังนั่นเองนะครับที่เป็นเจ้าหนี้ อดีตเจ้าหนี้นะครับแล้วก็เป็นผู้ถือหุ้นใหญ่ของการบินไทยในปัจจุบันตอนนี้มูลค่าในพอร์ตของกระทรวงการคลังนะครับก็ปรับตัวเพิ่มขึ้นไปด้วยจากหุ้นของการบินไทยที่ปรับตัวเพิ่มขึ้นนะครับ ตอนนี้นะครับก็มีการเปรียบเทียบการบินไทยไปกับสายการบินต่างๆนะครับเพราะมูลค่าของ การบินไทยเองนั้นเพิ่มขึ้นไปมากกว่า 300,000 ล้านบาทนะครับถือว่าเป็นสายการบินที่ใหญ่ติดอันดับต้นๆของโลกเลยทีเดียวนะครับแต่ว่าก็ยังมีสายการบินนั้นที่มี Market Cap นั้นใหญ่กว่าการบินไทยนะครับ ก็ต้องดูกันต่อไปนะครับว่าสุดท้ายแล้วนั้นหุ้นของการบินไทยนั้นจะขึ้นไปขนาดไหนนะครับอันนี้ไม่ใช่คำแนะนำในการลงทุนแต่ว่าเป็นข้อมูลที่เอามาฝากเพื่อนๆกันครับ